เวลา 16:53 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล มาฆบูชา พุทธศักราช 2567 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนรุ่ง ทรงรับกระทงดอกไม้ วางบนพานหน้าฐานชุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วง บูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศล่านภาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลา จากนั้นพลอากาศโทภักดีแสงชูโต รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวน ทรงหยิบเทียนชนวนจุดไฟที่โคมไฟฟ้า ซึ่งเจ้าพนักงานพระราชพิธีถือถวาย แล้วพระราชทานเทียนชนวนที่ทรงจุดให้รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองพระราชพิธี เชิญไปถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวง จุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชูทิศพระราชทานไปจุดเป็นพุทธบูชา 5 พระอารามประกอบด้วย วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และวัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อพระสงฆ์30 รูปเจริญพระพุทธมนต์จบ ทรงโปรยดอกมะลิที่หน้าธรรมศิลา ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศ พระราชทานเจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม ทรงศีลแล้วพระเทพวัชระเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ถวายศีล และถวายพระธรรมเทศนาเรื่อง ขันตยาที่คถาจบแล้ว ทรงหลังทักษิโณทก พระเทพวัชระเมธี ถวายอนุโมทนา แล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม บูชากันเทศ แล้วทรงยืนประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ พระสงฆ์ถวายอดิเรก วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยเป็นวันที่พระสงฆ์ 1,250 รูป ซึ่งทั้งหมดเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือผู้ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรงมาประชุมพร้อมกัน โดยมิได้นัดหมายณวัดเวฬุวัน พระสงฆ์ทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหกและเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้ว 9 เดือน ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาได้แก่ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ โดยประเทศไทยได้กำหนดพิธีปฏิบัติในวันมาฆบูชาเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2934 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่ 4 และในปี 2549 รัฐบาลได้ประกาศให้วันมาฆบูชาเป็นวันกตัญญูแห่งชาติ เพื่อรณรงค์ให้เป็นวันแห่งความรักอันบริสุทธิ์